ใส่รีโมท ถ้าเขาตั้งไว้แล้วคือมันสามารถขึ้นกลับมาบินซ้ำได้เลย เขาบ่ต้องไปตั้ง คือไปฮอดปั๊บผมมันบินเลย
บัดนี้โปรแกรมมันนี่ เขาต้องใส่ยังไง
มันเป็นคล้ายๆเล่นเกมครับ แต่ว่าพวกโปรแกรมอัปโหลด
ครับผม ตอนนี้นะครับ ช่างออสกำลังให้คำแนะนำนะครับ ลูกค้าสนใจโดรนการเกษตร แต่ว่าลำนี้ครับผม <laughs> ไปแล้วครับ กาฬสินธุ์นะครับ ลำนี้วันจันทร์จะเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้า สส. คมเดชเพิ่นซื้อไปแล้ว ลำนี้ลำที่สองนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือลูกค้าเพิ่นมาล่านะครับเนาะ เพิ่นเลยสนใจเลยให้ช่างออดบรรยายสู่เพิ่นนะครับ ครับ ลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปผมอย่าลืมนะครับเด้อ สนใจโดรนการเกษตรนะครับ ตัวนี้ T40 พี่น้อง ตัวใหญ่สุดเลยพี่น้อง ราคาบ่แพงครับ 490,000 <laughs> รับโดรน 30,000 นะพี่น้องเด้อ ครับ ตัวลำโดรนหนึ่งตัวลำนะครับ แบตเตอรี่สองก้อนกับแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จกับแบตเตอรี่ลังครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์ชุดนี้นะครับเนาะ โอ้ หาเงินได้หลาย ลำแรกเอาไปแล้วงานนี่รับบ่ไหวครับ ลำแรก ลำที่สองครับ สส. เพิ่น พี่น้องที่สนใจโดรนการเกษตรนะครับเด้อนะครับ คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุงครับผม นะครับ มาชมได้ครับ มาแวะมาชมได้ โอ้ มุมสุดพุ้นจะเป็น T10 ครับ พี่น้องมันมาไปเมือง T10 T20 T30 T40 นี่ แต่ว่านี่ลูกค้าเพิ่นเห็นนะครับ แกะกล่องใหม่ๆ พี่น้อง ช่างกำลังมาติดเครื่องนะครับเนาะ ดาวน์โหลดข้อมูล เพื่อจะส่งลูกค้าอยู่วัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ อำเภอห้วยเม็กนะครับ พี่น้องสนใจ ลูกค้าเพิ่นสนใจ <laughs> ย่างมาเมือง เดี๋ยวมีลำต่อไปครับ ช่างออดนะครับ มากำลังบรรยาย ครับ โดรนการเกษตร T40 นะพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะ